รถถังจะลากพี่เจนละ
ไวจัง
น้ำหนักมัน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วมั้งนี่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า ยี่สิบเจ็ดโลครึ่ง หกเดือนหมอบอกว่าโตเร็วไปหน่อยนะ ลดอาหารหน่อยนะคะ แม่ลูก กลับบ้านลดความอ้วนเลย ไม่ให้กินแล้ว เสื้อยืดแขนยาวป้ายซิมบ้าไม่เคยได้รีวิวเลยพี่เอ้ย เสื้อยืดแขนยาวป้ายนี้ไม่ได้รีวิวเลยนะคะเพราะว่าแคร์ส่งหมดเลยนะแต่วันนี้แคร์อยากให้ลูกค้าใหม่ๆของแคร์นะได้เห็นนะคะเผื่อใครที่แบบอยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศดู ราคาเดิม สองพันเก้าร้อย บาทนะจ๊ะคุณพี่นี่
ทั้งชายทั้งหญิงใส่ได้หมดนะ
ใส่ได้หมดพี่เสื้อแขนยาวต้นทุนต่ำกำไรสูงนะคะมันเป็นผ้าบางๆไม่ได้ผ้าหนานะพี่ซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนค่ะเกรดแบบนี้นะ
เออ
นี่ใครรับรีวิวใครส่งฟรีให้อีกโอ้โห
งานค่อนข้างสะอาดแล้วก็ดีเลยนะคะ เนี่ยพอแบบว่า ยังดีอยู่สภาพยังดีอยู่เออ
คอนแน่นแน่นแน่นมา เฮ้ยพรุ่งนี้มีเสื้อยืดมาด้วยนะ
ราคาแบบเบาๆ
พรุ่งนี้เรารีวิวเสื้อยืดกันดีกว่า
เอาไหน อันใหม่
ไปไหน ไปจรวด เบอร์สอง
มีมาน้อยก็รีวิวไม่ได้
ยี่สิบลูก
อ้าวตัวนี้วอลดิสนีย์
Walt Disney นะคะ มันเป็นผ้าบางนะคะพี่ รอเสื้อรอกีฬาขาสั้นมาพรุ่งนี้กีฬาขาสั้น สองพันเก้าร้อย พี่นี้ค่าส่งจ่ายปลายทางรีวิวแค่ส่งฟรีนะคะบอกเลยงานดีค่ะ ปกติป้ายซิมบ้าแค่ไม่เหลือให้รีวิวนะแต่ว่ารอบนี้ของมาลงใหม่ใครอยากให้ลูกค้าแบบที่ยังไม่เคยนะคะได้ลิ้มได้ลองกันบ้างเนาะแบ่งๆกันไปนะพี่นะ เนี่ยเดี๋ยวใครให้ดูนะแขนต่อแบบนี้นะคะ ลูกค้าแยกทำราคากันเลย สวยมาก มีทอมมี่ด้วยคลาสไซส์นะคะใครรับรีบเลยมีเยอะป้าเลย
รอบนี้ได้มาเยอะ
เหมือนเดิมยี่สิบลูก <laughs> เสื้อยืดหญิง oversize หมดค่ะจะมีแต่รุ่นแบบเสื้อยืดหญิงแล้วก็ปนเสื้อกล้ามนิดหน่อย สองพันห้าร้อย งานดีนะคะรุ่นนั้นจะเป็นคลาสไซส์
อาริโซนา ตัวนี้สวย
โอ้ยเลิศเลิศค่ะใครรับรีวิวใครส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางเหมือนเดิมนะพี่มีประมาณยี่สิบลูกนะคะ
อุ้ยฮาเล่
ฮาเล่ เบนไม่อยู่
ไอเบนไม่อยู่โอ้โหเป็นเพราะไอเบนไม่อยู่เอามาเลยเอามาเลยมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเห็นนี่เลยก็โต
เดี๋ยวเดี๋ยวมุก
เฮ้ยฮาเล
โหแต่ป้ายโดนตัด่ไป
เฮ้ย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 มาโฟกัสหน่อย นี่โอ้ยฮาเล่นะคุณค่ะใครรับรีบเลย สองพันเก้าร้อย ใครให้เลยนะฮาเล่เอาแขนมาด้วยเอาแขนมาด้วย
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวมุกมุกมุกข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ฮาเล่ดิวิสัน
ฮะ
ข้างหลังมาดิ
ถ่ายถ่ายไปย่วยเบน
เอาข้างหลังนี่ถ่ายกลับข้างหลังมา
กระสอบสี่สิบห้าโลค่ะประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบค่ะคุณพี่
ยูไอเบสแม่ง
<laughs> กระสอบสี่สิบห้ากิโลนะคะใครสนใจสั่งได้เลยพี่นีรับอ้ายดีใจกับพี่นีด้วยสวยจริงพี่นีป้ายนี้แค่ไม่เหลือรีวิวทุกรอบเลยนะคะแต่ว่ารอบนี้แบบอยากให้ทุกคนมือใหม่ที่แบบว่าไม่เคยได้ลิ้มลองป้ายนี้ พี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตาได้กระสอบใหม่นะพี่นีเขารับก่อนนะคะป้ายซิมบ้าเหมือนกันงานสวยเหมือนกันค่ะพี่ตุ๊กตา
เบนไม่เคยเจอ
โอ้ยมันเปิดทุกรอบเลยเวลาเสื้อยืดเสื้ออะไรอ่ะ
มันอยากเจอตัวนี้
ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะพี่พรุ่งนี้ค่ะส่งพรุ่งนี้ค่ะ จังหวัดอะไรคะ
เฮ้ยตัวนี้สวยนี่เป็นด้านหลังนะแต่บางทีมันสกรีนหลังมาแบบนี้เนาะ
จังหวัดอะไรคะพี่ ประมาณสองวันค่ะ จ้า อำเภออะไรเดี๋ยวพี่โอนแล้วพี่แจ้งชื่อที่อยู่เพราะเราต้องเช็คขนส่งอีกทีค่ะพี่ นะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ใส่สบายสบายนะใส่แบบ
ได้ค่ะได้ค่ะ โอเคพี่รอก่อนนะเพราะเขาไลฟ์สดอยู่ยังไม่มีคนตอบ
คลุมทำงานใส่กันแดดกัน
จ้าจ้า
ยู วี ใส่แล้วไม่ร้อนพี่พี่
งานสะอาดคลาสไซส์ใครสั่งรีบสั่งเลยคุณพี่มียี่สิบลูกนะคะ ผ้าบางขายง่าย ส่งไปให้เบนยัง ไอเบนรีบเหยียบมาแล้ว
น่าจะวุ่นอยู่เพราะว่านี่ไง อีกคนนึงยังไม่เป็นไง
ทีมซีนอย่างเดียว
เออ
อาจจะยังไม่ได้ดูด้วยซ้ำ
เฮ้ย พี่นี้ Adidas Big Logo
โอ้โห ตกใจ
รีบสั่งนะคะพี่นี้ฝากนับด้วยนะจะพิมพ์บาร์โค้ดรอ ได้ได้เดี๋ยวให้น้องนับให้
ได้ได้ได้
<laughs> จัดให้สิคุณพี่ น่ารักขนาดนี้ ผ้าสวยเนาะก็ว่าล่ะถึงมีคนเอาตลอด
จริงๆพี่ทีนี้มันจะพูดตอบมากเลยตอน
เอ๊ะ เอ๊ะกินนมเปล่า
ว่า ผู้หญิงซื้อผู้หญิงซื้อ
กินนมไหม
เขาจะพูดอย่างนี้เลย
คิดไม่ออกพี่เดียงง
เฮีย
บอกอเล็ ไม่ต้องไม่เอาคนไม่ดีคนไม่ชอบ ให้ฟรีก็ไม่เอา
เอาเลยก็เลยก็ไม่เห็นหน้าแล้วตอนนี้
หนู
อืม
หนูซื้อของให้หนูหนูไม่ อย่าให้หน้าให้หน้างีดไปเลยเออ
หน้าหงาย เนี่ยพี่หนีเดี๋ยวแค่นับให้นะคะ เวลาซื้อของนะถ้าซื้อแบบสบายใจของก็สวยขายง่ายขายคล่องแน่นอนค่ะคุณพี่ ซื้อของกับคนสวยๆอย่างแค่เนาะพี่นี้เนาะขายง่ายใช่ป่ะพี่นี้เอฟตลอดเลย โอ้ยเนี่ยมันเป็นเสื้อแบบเนี้ย
ไปเลย
แขนต่อ คนตกใจ ทุกคนเห็นอะไรดำๆเงาดำๆเมื่อกี้รถถังนะคะเฮ้ยนึกว่าฮาเล่อีกตัวหนึ่ง
ออกจากวงจรรีวิวของฉันไปอยู่นี้
อ้วน
วางวาง
เบนซ์ขับกรีดอยู่นะนี่ไอ้เบนซ์เห็นนี่
ไม่ใช่ โอ้ยเบนกรีดแล้วแค่ตัวนี้เบนก็กรีด นี่
เชฟผู้หญิงครับเชฟ
เออนี่ก็สวย
พี่นีพี่นีรับ มันเป็นผ้าบางนะคุณพี่ ผ้าบางนะขายง่ายใส่ได้ตลอดทั้งปีนะคะ
หญิงก็ใส่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ใส่ได้
ยีนเบอร์หนึ่งป้ายขาวถึงแล้วพี่ลองดึงออกมาดูสิบตัวเจอแก๊ปห้าตัวบ้าไปแล้วโอ้โหคุณพี่นี้บอกแล้วไงซื้อของกะแคร์สบายใจซื้อแบบสบายใจนะพี่นะซื้อที่ไหนสบายใจซื้อที่นั่นบอกเลยขายดีแน่นอนค่ะพี่ ใครที่แบบซื้อของแล้วก็คิด
ใช่
คิดไม่ดีคิดสิ่งไม่ดีนะพี่หรือว่าซื้อกับคนที่แบบ เออเราซื้อแล้วไม่สบายใจนะ ไม่ดีค่ะพี่บอกเลย ต้องซื้อซื้อแล้วสบายใจพี่ซื้อง่ายขายคล่องแน่นอน
มาช่วยรีวิว
หาผ้าอย่า
มาช่วยรีวิว มาเร็วมา
ลูกค้าน่ารักมาเราน่ารักกลับนะคะ
แน่นอนค่ะ
ด่ามาด่ากลับเช่นกันพูดเล่นพูดเล่น
ว้าย ว้ายไม่ได้นะ งานสะอาดเนี่ยพี่ดูดิงานสะอาดนะ รีบอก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 
รีบอก
งานสะอาด
เราต้อง
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีอยู่แล้วทุกงานนะคะแค่จะแจ้งตลอด ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้เท่จัง
แล้วแต่กระสอบนะคะ
นั่งลงไปนั่งลงไปนั่งลงไปนั่ง
อะไรนะ เอองานสวยเห็นปะ ใครขายเสื้อผ้ามือสองมือเก่าไม่เป็นห่วงจะห่วงแต่มือใหม่นะคะอันนี้จะแบบไลฟ์ไปสอนไปจะได้แบบความรู้สำหรับลูกค้าใหม่ๆเนาะที่ลูกค้าเก่าๆรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รู้ความรู้ใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวนะนะพี่เอค่ะ
ถอยมาถอยมาถอยมา
อุ้ยสวยอ่ะโอ้ยพี่นี้สวยๆทั้งนั้นเลย
นั่งลง
สะอาดพี่นี้คุ้มมาก
ใครอยากสั่งลูกใหม่สั่งได้เลยใครมีน้อยนะคะยี่สิบลูกนะ ครามีทุกไซส์เลยถึง สอง เอ็กซ์ แอล เลยนี่
ซื้อกระสอบเดียวขายได้ชายหญิงขายได้ทุกไซส์
ทุกไซส์แน่นอนพี่ขายง่ายเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันเป็นผ้าบางขายง่ายนะ อุ๊ยอุ๊ยมีก้ามีก้าอะไรพี่ตุ๊กตาขอบคุณนะคะสำหรับกางเกงที่ให้แคร์มาหนึ่งตัวน่ารักมากขายดีๆนะคุณพี่
รีบเมื่อกี้
บอกไว้ก่อนนะลูกค้าอย่าโทรมาด่าเรานะเราตกใจ
เป็นคนเป็นคนเรียบร้อยค่ะ พูดหวาน
เราต้องคุยกันดีๆนะเวลามีปัญหาอะไรอย่าแบบโวยวายมานะเพราะไม่งั้นมันจะหัวร้อนนะมันหัวร้อน
ใช่ ไม่ดีไม่ไม่น่ารักมีอะไรคุยกันง่ายๆใครเป็นคนง่ายอยู่แล้วพี่คุยง่ายโอ้ยไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นนะคะ
ง่ายเหรอ
คุยง่าย
ไม่ง่าย
ใครเป็นคนคุยง่ายน่ารัก <laughs> มีอะไรคุยกับใครคุยได้ง่ายมีปัญหาอะไรคุยง่ายคุยง่ายมากยกเว้นเรื่องเงินนะคะอย่ามาคุยเรื่องเงินนะ โอ้ยใส่แล้วอยากจะบิน <laughs> เห็นมังกรแล้วอยากจะบิน
นั่งอยู่เฉยๆ
นั่งรอแม่ถังหมอบ
เออ ดีมาก
เก่งมากลูกเก่งมาก
เอ้ย
เฮ้ย หมอบรอ
รอบอกให้รอไงรถถัง เดี๋ยวเธอ
จะเข้าไป จะเข้าไปรอในกองผ้าแล้วนะ
อยากออกกล้องเหรอลูก ไหนหมอบก่อนหมอบถังหมอบ
หมอบลงไป
เก่งมากลูกแม่โอ้ลูกแม่เก่งมาก
มันคงเกลียดกูอะ
อีอ้วน เก่งมากลูกจ๋า
มันถึงไม่มันถึงกัดกูตลอดเลย
มันนึกว่ามึงเป็นขาหมูไงมุกมันหิว
ไม่กัดกูตลอดเลย
ใกล้ต้นเดือนเนี่ยพี่เอาไปกองเอาไปเทตามตลาดได้เลยนะ เดี๋ยวหารให้
เอ๊ะแรงยังวะ
เดี๋ยวแค่หารให้นะว่ามันจะตกตัวละกี่บาท
นั่งนี่มานั่งนี่
มันประมาณร้อยแปดสิบใช่ปะสองพันเก้าหารร้อยแปดสิบนะมันจะตกละสิบหกบาทโอ้โหคุณพระ สิบหกบาท พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งทำไมถูกขนาดนี้กับเกรดคุณภาพผ้าแบบนี้นะคะช่วงนี้ไม่ค่อยเอากำไรเยอะนะพี่สามสิบสี่สิบก็เอาแล้วนะคะ
เน้นไปไวเน้นไปไว
เน้นไปไวเน้นออกเร็วๆนะคะคุณพี่ขา
เน้นทำรอบเน้นทำรอบ
ใช่ทำรอบไวๆ นี่ ทำรอบไวๆขายไวๆพี่สิบหกบาทเอาไปกองตลาดนัดเลยสองตัวร้อยพอเหลือห่างผ้าน้ำสองแล้วสามตัวร้อยสี่ตัวร้อยก็ได้เพราะว่ามันเรากำไรแล้วนะคะอย่าไปคิดเยอะขายผ้ามือสองนะพี่ต้นทุนมันถูกอยู่แล้วพี่เน้นเร็วๆไปเลยเอาไปขายเทไปเลย
อุ้ยตัวนี้น่ารัก
ถ้าพี่นี้จะขายฮาเล่เทก็บอกก่อนนะ
ฮาเล่อย่าหายเป็นพอพี่
ฮาเล่กูอยู่ไหนล่ะ
เล่นอยู่ในกองอยู่
โอ้ยตัวนี้น่ารักมากเลย ปัก
ปักอันนี้งานปักนะคะคุณพี่
หนัง
ซื้อง่ายขายคล่องต้นทุนสิบหกบาทแล้วคุณภาพผ้าแบบนี้
โอ้ป้ายนึกว่าป้ายฮาร์เลย์
วิ่งเลยพี่เจนวิ่งวิ่ง
โอ้โหนี่ไม่ได้ไขมันที่จะละลาย
เออจะได้ของด้วย ได้สุขภาพด้วยนะ
เนี่ยมันมีแขนแบบเนี้ยใครเห็นวัยรุ่นเขาชอบนะคะพี่เอาไปแยกทำราคาก็ได้นะถ้ามีเวลานะคะ ถ้าใครลงตลาดนัดอะพี่โหยสบายเนี่ยกองเลยต้นเดือนเนี่ย
บางคนเงินเดือนออกแล้วนะวันที่ยี่สิบห้า
ใช่เงินเดือนออกวันนี้ยี่สิบห้านี่ฮะ
อืม
เออเงินเดือนออกแล้วรีบเลยหาของสวยๆเลยแขก็ลงของวันนี้วันนี้ไม่ได้ลงเพราะว่าพาลูกชายไปหาหมอนะคะ
ไปจะเสร็จ
ก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มทั้งอาทิตย์แน่นอนต้นเดือนแล้วแคร์ตุนของให้ลูกค้าแคร์ทุกคนนะคะเราจะได้รวยไปด้วยกันนะคุณพี่ ดูสีเข้มๆให้เขานะว่าบัญชีเดิมเมื่อวันศุกร์ได้พี่ตุ๊กตาน่ารักมากเลยอ่ะจุ๊บจุ๊บ นอ เฮ้ยดูแขนดูแขน นี่ นี่ไง ยู เอส เอ Miami นะคะได้พี่ตุ๊กตาเดี๋ยวใครส่งให้นะ
แต่ผ้าสะอาดนะ
อืมงานดีสะอาดมากเลยอ่ะพี่
ลากหน้าทิ่มเลย
พี่เจนวิ่งดิวิ่ง เอ๋วิ่งดิเอ๋วิ่ง
เอ๊ะ
เอ๋วิ่งดิ
ลากหน้าทิ่มเลยนะมันจะเบรก
มีทุกสีเลยคุณพี่คละสีคละแบบคละไซส์เลยนะคะใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยคุณพี่
ลากกระเด็น
บางตัวก็เป็นผ้าพื้นบางตัวก็เป็นพิมพ์ลายค้าๆกันไปนะคะ เนี่ยบางตัวก็แขนแบบนี้แขนต่อไปแยกทำราคานะพวกวัยรุ่นเขาชอบกันนะเนาะ
อืม
สงสารในเบนซ์เนาะ จองที่จะเปิดเจอฮาเล่ ไม่เคยเจอ
เฮ้ยแต่นี้มันเป็นคนเลือกมานะมึง
มันเลือกมาผิด
เออไง
มันจะไปเลือกไอ้นี่มา
เลือก เอาตอนนี้
มันจะเลือกอะไรนะสเวตเตอร์คอกลมมันได้ไปหยิบเสื้อ
การ์ด
ตัวเบลเลอร์เลยดับ
แขนยาวมา
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
big logo Adidas big logo มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบเรื่องแบรนด์เป็นเรื่องเดียวที่การันตีไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่ใช่เสื้อยืด
ไม่ใช่สักลูกเลย
ไปดัก
เป็นไง ถึงอยู่มั้ง
บอกแล้วว่าเนี่ยไปนานแบบก็จะคิดถึงแบบนี้
คิดถึงเมีย
เรารักเมียมาก
วันนี้ว่ายน้ำก่อนเหรอ
ใช่เหรอเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วแต่กูว่าวันนี้มีคนรอ ถ้าสมมติกูเดินวิ่งจนแบบว่าเหงื่อออกเค็มๆแล้วก็โดดลงน้ำไป
ค่ะพี่
อ่า
เออ พี่เขาขึ้นเต็มแล้วอ่ะ พี่มีได้ปะ
เนี่ยแบบเนื้อผ้านะ บอกเลยว่าเนื้อผ้าแบบบางๆ นิ่มๆ ใส่สบาย แล้วก็ผ้าใหม่เห็นไหมสกรีนไม่ค่อยแตกนะ ถ้าใครดูมาตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ผ้าค่อนข้างดีเลยในราคาแค่ สองพันเก้าร้อย แล้วต้นทุนแค่ สิบ กว่าบาท ถือว่าแบบ work มากผ่านนะคะ สามผ่านไปเลย ใครมองแล้วว่าคุ้มนะคะ จัดได้เลย ไม่ต้องคิดเยอะราคานี้ มีแค่ยี่สิบ เอออ้าวแปะเนี่ย ดูดิ สีสดแสบตาคอไม่ย้วยนะ
ขอถามหา
หา
หาตีนให้ทีนะ
หาเรื่องให้
เออ
อ้าวตัวนี้นอติก้าสวยมาก สีแดงแป๊ด นอติก้า
โอ้ย ดูแขนดูแขนนาง กระสอบเหรอคะ สี่สิบห้ากิโลค่ะ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบนะคะ เดี๋ยวใครนับจำนวนตัวอีกทีสวยแน่นอนพี่โจ๊กไอ้มุกมันใส่ไม่ได้
อะไรอีกอะอะไรอีกอะใส่ได้มันติดกางเกงข้างใน
โอ้ยมันติดกระดุมไม่ได้ ไอ้มุกพี่โจ๊กกางเกงที่พี่โจ๊กมาให้มันน่ะมันติดกระดุมไม่ได้
ไม่จะไปบอกอย่างนั้นดิเขาก็รู้กันหมด
รู้กันหมดแล้วมึงอ้วนน่ะเหรอ
เออ
ไม่ได้อ้วนนะแต่เอว
ป๊าดโดนอาดิดาสพี่นีบอก
สะโพกใหญ่
น้องพลอยจ้ะพี่ส่งของแล้วแจ้งบินดึกๆเลยนะจ๊ะเพราะว่ารถส่งของพี่ยังไม่กลับมาใครสนใจซื้อรีบซื้อเสื้อยืดแขนยาวป้ายซิมบ้านะคะสวยค่ะพี่งานดีคุ้มเกินคุ้มราคา สองพันเก้าร้อย นะคะ พี่โจบอยมึงเอากลับไป
ใส่ได้บอกว่ามันติดกางเกงข้างใน
มันจะลดความอ้วนเอา เดี๋ยวใครจะสั่งรีบสั่งแค่มียี่สิบลูกนะคะเพราะว่าปกติแค่ไม่เหลือรีวิวอยู่แล้วนะพี่งานงานนี้ก็สวยพอๆกับป้ายจรวดชมพูนะคะสนใจสั่งได้เลยค่ะคุณพี่ สองพันเก้าร้อย บาทเกินคุ้มแน่นอนค่ะ